นะคะ มาต่อกันคลิปที่2นะคะ เมื่อกี้ถ่ายไปแล้วรอบนึง แต่ว่าคลิปมันไม่ค่อยโอเค ก็เลย <laughs> มาถ่ายใหม่นะคะอ่ะคลิปที่2นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่น่าสนใจบอกเลยว่าคลิปที่2ต้นไม้ก็เด็ดเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวอวดก่อนนะคะโอ้ Super Red สวยมากนะคะ นี่เลยนะคะเสน่ห์จันทองนะคะ เหลืออยู่1กระถางสุดท้ายนะคะ เอาไปราคาเท่ากันเลยนะคะ199 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ สวยมากนะคะ รวยซับด่างนะคะ เหลือกระถางไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวกิฟขอโชว์ก่อนนะคะ ไม่โชว์แหละขายเลยแหละอ่ะนะคะ อันนี้นะคะ149 บาทนะคะ ด่างสวยมาก ด่างทุกใบเลยเห็นไหมนะคะ สำหรับรวยซับด่างกระถางนี้นะคะ อุ้ยถือว่าอยู่ในแบบ เลเวลที่โอเคเลยนะคะ นางสวยมากนะคะ149 บาทนะคะสำหรับ เศรษฐีรวยซับด่างกระถางนี้นะคะอ่ะ ต่อมานะคะ กระถางใหญ่นะคะ กระถางใหญ่ก็ยังอยู่ราคาดีมากนะคะอ่ะมาต่อไปกระถางที่2นะจ๊ะ มุมนี้แหละกำแพงบ้านนี่แหละดีมากนะคะ <laughs> เห็นต้นไม้แบบชัดเจนมากนะคะอ่ะ กระถางนี้มี3ต้นในกระถางนะคะ2ต้นด่างแล้วก็อีก1ต้นไม่ด่างนะคะ เอาไปแยกเอาเองนะคะกิมไม่ได้แยกให้นะคะ ราคานะคะ169 บาทนะคะ7/169นะคะ ให้ดูใบนี้ด่างชัดมากนะคะ ด่างสวยมากนะคะ เห็นไหม เนี่ยงานดีนะคะอ่ะ169 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ ต่อมานะคะ กระถางเล็กนะคะ จิ๋วนะคะ น่ารักนะคะตะมุตะมิ อันนี้เหมาะสำหรับใครที่แบบว่าชอบไม้แบบ เล็กๆอะเนาะเลี้ยงแบบว่าดูพัฒนาการของเขานะคะ อันนี้89 บาทนะคะ กระถางที่1/89นะคะ รวยซับด่างลายเมฆนะคะ แพงมากนะ จะบอกให้ไปเซอร์เวย์ที่ตลาดพระเงินมาแล้วเขาขายกันหลายบาทอยู่นะอ่ะต่อมานะคะ กระถางนี้นะคะ139 บาทนะคะ ให้ดู อันนี้คือใบล่าสุดของเขานะ ด่างเจ็บมากวันนั้นที่กิฟถ่ายอ่ะมันยังเป็นหลอดอยู่วันนี้กลางแล้วนะจ๊ะ เลิศมากอ่ะ จัดเลยค่ะมือสั่นมากไหมคะ กินกาแฟไปโดบกาแฟไปนะคะอ่ะใครรับกระถางนี้นะคะ139 บาทส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะจ๊ะ ได้2ต้นนะ ต่อมานะคะซุปเรส <laughs> Super Red นะคะ ด ต้นใหญ่มากสวยมากๆนะคะ ให้ดูก่อนอะ ให้ดูนะคะ เลิศมาก ต้นใหญ่มากเขาขายกัน 250 เลยนะ ฟอร์มนี้นะคะ Super Red นะคะ ของกิฟนะคะ กิฟให้ราคาน่ารักน่ารักไปเลยนะคะ เอาไป 180 บาทส่งให้ฟรีนะคะ 180 บาทส่งฟรีนะจ๊ะ น้องอยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะ สวยเว้ยดูสิ ขับสีมากนะคะ ตัดกับแบบ กำแพงสีขาวคือเลิศนะคะอ่ะ มีอยู่ 3 กระถางนะคะ 180 บาทราคาดีๆนะคะ อ่ะใบล่างก็กำลังทิ้งใบแล้วหนึ่งนะคะ เดี๋ยวกิฟดึงออกให้นะคะ ก่อนส่งนะ ใครรับนะคะ นะ โทรมาจับจองได้เลยนะคะ Super Red นะคะ 180 บาทนะคะ กระถางที่ 3 ก็สวยบอกแล้วว่ามันสวยทุกกระถางอ่ะอันนี้มี 2 ต้นเซอร์ไพรส์นะคะ กระถางนี้น้องมี 2 ต้นอะใครได้ไปนะคะอ่ะมาแย่งชิงกันไปเลยนะคะ อันนี้ขอ 200 บาทแล้วกันนะคะ เพราะน้องมี 2 ต้นนะคะ เพื่อเป็นการจะหาว่าแม่ค้าไม่ลำเอียงนะคะอ่ะเอาไปเลยนะคะ ใครรับกระถางนี้ไปก็จะได้ 2 ต้นนะคะ Super Red นะ ดูสิ มุมนี้สวยมากอะกิฟหันแบบเนี้ยเนาะเห็นไหม สวยนะคะ โอเค 200 บาทนะคะ ต่อมา กระทุ้งกิตติมศักดิ์ต้องให้ยกไหม <laughs> ยกไม่ไหวนะคะกิฟมือนึงถือกล้องมือนึงรีวิวนะคะ ชี้ <laughs> โอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวกิฟรีวิวให้ดูทีละใบดีกว่า เนี่ยกลางอีกแล้วดูหลอดใหม่ขึ้นมา อุ้ยนี่สวยนะคะ ขนาดใบของเขานะคะกิฟวัดจากระดับสายตาก็ประมาณสัก 45-50 เซนนะเนาะนะคะ แต่ละต้นคือสวยมากๆนะคะ ให้ดูนะคะกระทุ้งกิตติมศักดิ์นะคะ ตัวนี้นะคะใครที่ทำงานข้าราชการนะคะ ควรปลูกนะคะ โดดเด่นมากนะคะ เป็นไม้ที่ เสริมวาสนาได้ดีมากๆเลยนะคะ เลี้ยงเข้าไปสวยๆเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเร็วนะคะ นี่ไง <laughs> ขายเก่งขายเก่งนะคะ โอเคกิ๊บมีอยู่ 3 กระถางนะคะ ทุกกระถางคือสวยหมดนะคะ เพราะว่าเราไปคัดต้นไม้เราใช้หัวใจคัดนะคะ ใช้หัวใจและสายตา <laughs> สายตาอันแหลมคมนะคะ โอเคมานะคะ กระทุ้งกิตติมศักดิ์นะคะ อันนี้ก็ ยืนยันจากลูกค้าหลายๆท่านนะคะ บอกว่าให้แม่ค้าเลือกให้แม่ค้าก็ยังเลือกต้นสวยให้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่เอ็นดูต้นไม้ของกิฟนะคะ อ่ะต่อมานะคะ ตัวนี้คู่บารมี ไปได้ชื่อเขามาแต่ว่ากิฟไม่แน่ใจนะ แต่ว่าปกติรอบที่แล้วกิฟขายเป็น Snowdrop ใช่ไหม Snowdrop กลายเนาะ อันนี้กิฟไม่ confirm ชื่อ 100% เนาะแต่เอาแบบเดิมแล้วกันนะคะ ขอเป็นแบบ Snowdrop กลายนะคะ นางสวยอะดูสิ มีความเสียดาวมีความแบบ ความรังนะคะ มีความสวย นะคะ มาเป็นพุ่มเป็น ฟอร์มกอไหมอ่ะ ใช่แน่นอนนะคะ นางมีอยู่3ต้นในกระถางนะคะ ราคาน่ารักเอาไปเลย180บาทนะคะ180บาทส่งฟรีกิ๊บเหลือ2กระถางนะ ใครจะเหมาเหมาได้นะคะ350นะคะ2กระถางนะคะ กระทุ้งกิตติมศักดิ์เมื่อกี้กิ๊บลืมบอกราคานะคะ เอาไปราคา220บาทนะคะ ไม่เอา เอาไป180ส่งฟรีเลยนะคะ เอาไป180บาทส่งฟรีเลยนะคะ3ต้นนะคะ เอาให้หมด <laughs> นะคะ180บาทนะคะ ใครที่เคยซื้อจากที่ไหนแพงๆนะคะ มาร้านนี้ คุณพี่ไม่ต้องห่วงนะคะ กิ๊บไม่มีของแพงขายให้คุณพี่นะคะ กิ๊บมีแต่ต้นไม้สวยราคาถูกนะคะ ต้นไม้สวย ต้นไม้แข็งแรง ต้นไม้ราคาเบาๆ เพราะว่าตอนนี้ต้นไม้ราคาเขาลงมาอยู่ในระดับเดิมที่เขาเคยอยู่แล้วนะคะ คือแบบมันก็จะมีบางที่แหละ ยังขายแบบว่าราคาโอเวอร์อยู่เนาะ ก็ แต่ว่ากิ๊บก็ คิดไปคิดมาบางทีก็อยากได้เยอะนะ แต่ว่า <laughs> เราไม่โลภดีกว่าเนาะ เราแบบให้ลูกค้าแบบว่าเอาต้นไม้ไปชื่นชมในความงามของเขา แล้วก็ในราคาที่ ควรแบบราคาจับต้องได้ดีกว่าใช่ไหมคะ นะ ก็คิดประมาณนี้นะคะ ความสุขของกิ๊บคือเวลากิ๊บไปสวนนะคะ ซื้อต้นไม้แล้วก็มานั่งแพ็คต้นไม้นะคะเนาะ ก็คือแบบขนาดคือลูกน้องแพ็คให้ไม่ดีกิ๊บก็ไม่เอานะ <laughs> เพราะว่าต้นไม้อะเรารักเขาอะเวลากิ๊บไปคัดน่ะแค่ตำหนินิดเดียวกิ๊บก็ยังไม่เอามานะกิ๊บก็พยายามคัดต้นสวยๆมาให้อะไรอย่างเงี้ยแต่คือบางต้นที่แบบว่าโดยรวมแล้วมันสวยนะอาจจะตำหนินิดเดียวก็อาจจะคัดมาอะไรอย่างงี้นะคะอ่ะมาต่อมานะคะฟิโลดาบเงินนะคะ ฟิโลดาบเงินนะคะรีบไปไหน <laughs> นั่นแหละสิ อ่ะนะคะ1กระถางมี4ต้นนะคะสายแยกอันนี้ต้องตำนะคะเอาไปแยกได้เลยนะคะเผื่ออนาคต ชาวบ้านเดินผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วอยากได้นะคะแล้วก็แยกไว้ จำหน่ายจ่ายแจกได้เพิ่มนะคะอ่ะ160 บาทนะคะ4ต้นในกระถางนะคะเลิศปังมากนะคะ เห็นไหมคะ150 บาทนะจ๊ะ150 บาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ อ่ะกิ๊บให้ราคาน่ารักไปเลยนะคะ150 บาทส่งให้ฟรีนะคะใครจะเหมา2กระถางกิ๊บให้280นะเอาไปเลยเนี่ยไปแยกได้ประมาณ8กระถางอะสายแยกต้องตำนะคะนี่เลยนะ มันดีมาก <laughs> เขายังไม่กลายร่างนะ น้องจะกลายร่างสวยกว่านี้อีกนะ สายแยกสายหั่นน่ะ โอ้ยต้องเอาไปนะคะ มาต่อมานะคะ แก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ เป็นไม้ที่ คือมีความสวยตลอดกาลนะคะ นางคนนี้นะคะ อ่ะนะคะ กิมให้ดูนะ ใครที่เลี้ยงตายนะ กิมจะบอกเคล็ดลับนะคะ น้องไม่ชอบน้ำนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางหรืออะไรนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ต้องสะอาดนะ คนนี้ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะคะ 120 บาทส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ 120 บาทส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้าน ใครรับน้องก็จัดไปเลยนะคะ โทรมาจับจองกับกิฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีอะไรจะบอกนิดนึงนะคะนะ เดี๋ยวจะทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้กระถางที่2นะคะ โอเค อ่ะนะคะ กระถางที่2มีอยู่3กระถางสวยๆมานี่อีกกระถางหนึ่งสวยๆสวยมากๆเลยนะคะ อึ๊บ นี่เลยนะคะ งานดีมาก แก้วสารพัดนึกก็ถือว่าต้นใหญ่นะสวยสวยเลยแหละนะคะ ต่อมาตัวนี้ตัวผู้นะคะ แก้วสารพัดนึกตัวผู้ ตัวผู้นะคะ เดี๋ยววัดจากปากกระถางนะคะ ถึงปลายยอดนะคะ เนี่ยประมาณ50เซนอะบวกลบไม่เกิน45นะคิดว่าคือสูงมากแล้วก็น้องก็คือสวยมากๆนะคะ เห็นไหม นะคะ220 บาทส่งให้ฟรีนะคะ220 บาทส่งให้ฟรีค่ะ กระถางเบ้อเร่อเลยอ่ะ ดูสิ อันนี้มันเป็นคราบที่ทางสวนเขาฉีดยามานะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะอ่ะ อันนี้ก็นิดๆหน่อยๆเนาะตำหนิของเขาตามนี้นะคะ ถ้าต้นไหนมีตำหนิอย่างที่กิ๊บบอก ถ้าต้นไหนมีตำหนิแล้วราคามันไม่สูงมากกิ๊บก็จะเอามาแล้วก็จะแจ้งตำหนินะคะเนาะอ่ะ นี่เลยนะคะ สวยมากนะคะ อ่ะ ต่อมานะคะ อันนี้เราไปหมดแล้วเนาะ พวกนี้ใช่ไหม คลิปแรกไปแล้วใช่ไหม ต่อมาอ่ะ มาตรงนี้บ้างนะคะ ชึบ จะมีม้านั่งน้อยๆของฉันนะคะ เดี๋ยวเปิดต้นนี้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้นะคะ ฟิโลใบเลื่อยสีทองนะคะ ใบเลื่อยสีทองนะ สวยมากนะคะ โอ้ย ชอบความอลังของเขาอะ อ่ะนะคะ กระถางนี้นะคะ กิมให้ราคาน่ารักมากๆนะคะ 220 บาท เป็นต้นที่แบบว่าสวยจึ้งมาก ไม่มีตำหนิเลยนะคะ ราคาก็ดีมากๆนะคะ ฟิโลใบเลื่อยสีทองนะคะ ฟอร์มสวยๆ เลิศๆ ฟอร์มปัง ฟอร์มอลังการ ฟอร์มน่าเก็บแบบนี้นะคะ 220 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาดีๆอ่ะ มาค่ะ ต่อมานะคะ แจ็คกะลีน แจ็คกะลีนไปยังคลิปแรก ไม่รู้ จำไม่ได้ อ่ะ มาแล้วกันนะคะ อ่ะแจ็คกะลีนตัวนี้หางขาดไปนิดนึงนะคะ มันน่าจะหักตอนที่เขาเป็นหลอดอยู่อะเนาะอ่ะนะคะแจ็คกะลีนนะคะกิมให้ราคาน่ารักไปเลยนะคะ250 บาทส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะจ๊ะแจ็คกะลีนนะคะ อโลคาเซียแจ็คกะลีน สวยนะเวลานางใบยาวๆนางจะมีความอารมณ์คล้ายๆกับจระเข้อะ <laughs> มีความเก๋อะแล้วแบบเนี่ยหลังใบก็จะแบบ มีแบบตะปุตะปะ สวยสวยโดยรวมแล้วสวยนะคะอ่ะอันนี้กระถางที่2นะคะแจ็คกะลีนนะคะ 250 บาทนะคะอ่ะต่อมาคุณคนนี้นะคะคุณคนนี้เขามีชื่อว่าเบลลี่สีทองนะคะอันนี้ก็จะเป็นกระถางเล็กลงมานะคะที่มีอยู่3กระถางนะคะ สำหรับไซส์นี้นะคะใบเลื่อยสีทองนะคะ กระถาง5นิ้วนะคะ ต้นไม่เล็กไม่ใหญ่เหมาะสำหรับการ packing ของกิฟมากๆเลยนะคะ เอาไป150บาทส่งให้ฟรีนะคะ150บาทส่งให้ฟรีนะคะสำหรับใบเลื่อยสีทองอุ้ยฝนจะตกแล้วอากาศดีมาก อุ้ยชอบชอบชอบอากาศแบบนี้นะคะ แต่ไม่ชอบเวลาฝนตกอ่ะนะคะกระถางที่2นะคะ สวยมากนะคะ คือฤดูนี้ก็คือฤดูอะไรอะฤดูฝนใช่ไหม <laughs> หรือว่าฤดูหนาวนะคะ1วันมี3ฤดูฝน ร้อนแล้วก็หนาวนะคะอ่ะกระถางนี้นะคะ special กว่าเพื่อนนะคะนางมีลูกติดนะคะกระถางนี้นะคะเพื่อเป็นการไม่แย่งกันแล้วก็ไม่หาว่ากิฟลำเอียงนะคะเอาไป160บาทนะคะเอาไปเลย160บาทสำหรับใบเลื่อยสีทองกระถางนี้นะคะชอบราคาไหน F ราคานั้นได้เลยนะ F พนะ <laughs> ชอบราคาไหนนะคะซื้อราคานั้นได้เลย คือถ้าใครรู้คำว่า F อ่ะก็จะคือรู้ว่าเมื่อก่อนอะกิ๊บเป็นแม่ค้าไลฟ์สดใช่ไหมไลฟ์สดมามันก็จะมีติดคำพูดจากไลฟ์สดมานะคะเมื่อก่อนไลฟ์สดขายต้นไม้เนาะ ก็จะมีองค์มี F มี CF เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะกด1ดัน1ก็ว่ากันไปนะคะอ่ะต่อมานะคะต้นนี้นะคะ เมมาย Silver Crown นะคะหรือว่าเขาจะเรียกว่าเมมาอีอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเขาก็คือเมมายนะคะ Silver Crown นะคะ ไซส์ไม่ใหญ่นะคะไม่ใหญ่มากนะวิไซส์กำลังดีนะคะเหมาะแก่การ packing ของกิฟอีกแล้วนะคะ อ่ะเมมายนะคะราคาน่ารักน่ารักนะคะเอาไป160บาทนะคะ160บาทส่งให้ฟรีจ้า160บาทนะคะเมมายนะคะ อึ๊บนี่ไง นี่ไงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ มีไม้นะคะอ่ะ หลอดใหม่กำลังกางและพรุ่งนี้น่าจะกางนะคะ กิ๊บก็จะมัด กับไม้ไว้อย่างนี้นะคะ เลิศอ่ะนะคะ160 บาทนะคะ มีอยู่2ต้นนะคะ ต่อมาคุณคอนนะคะ น้องไทคอนนั่นเองนะ อันนี้กิ๊บเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะ รอบที่แล้วไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้นะคะ ต้องขออภัยลูกค้านะคะ รอบนี้มาเปลี่ยนกระถางให้แล้วนะคะ ให้ราคาเดิมนะคะ และก็เป็น5ต้นสุดท้ายนี้นะคะ ที่จะได้ราคานี้750 บาทนะคะ คือหมดนี้ก็ จะไม่ใช่ราคานี้แล้ว เพราะว่ามันจะเป็นด่างอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ที่จะสวยกว่านี้ แต่ว่าราคาก็จะแพงกว่านี้นะคะ ก็ แต่อันนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะ ความสวยของเขาก็คือปังมาก ใครที่เคยเห็นต้นใหญ่ของกิฟอะถ้าเป็นลูกค้าประจำที่เคยซื้อกิฟมานานเนาะ กิฟจะเคยโชว์ต้นใหญ่ที่กิฟเลี้ยงไว้ที่บ้านเนาะ ที่บุรีรัมย์ใช่ไหม ต้นนั้นอะคือเนี่ยลายของเขามาแบบนี้เลยนะ ตอนเล็กๆอะ แต่พอแบบนางโตขึ้นมา ลายนางเริ่มออกอู้สวยมากนะคะ เพราะฉะนั้นได้แบบนี้ไปไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ว่าโตมานางจะไม่ด่างนะ บอกเลยว่า ยิ่งโตจะยิ่งด่างสวยนะคะ ยิ่งแบบว่าได้แสงได้อะไรที่พอเพียงสำหรับเขานะ ไทคอนจะเป็นอะไรที่สวยมากๆนะคะ เนี่ย แล้วหลังใบอะด่างแบบชัดเจนมากนะคะ อ่ะ ชอบกระถางไหนเลือกได้เลยนะคะ อันนี้กระถางที่1นะคะ รีวิวกระถางที่1นะคะ เดี๋ยวจะ present รายละเอียดให้ครบเลยนะ เห็นไหมคะ พยายามดูนะคะ แต่ละใบเนาะ อึ๊บ อ่ะ ไปเลยนะคะ ต้นที่1นะคะ ต่อมาต้นที่2นะคะ ดู เนี่ย ต้นที่2แบบด่างในด่างเลยอะนะคะ นะ พวกนี้มันจะเป็นงานที่แบบว่าแทบแบบว่าเทียบแพลตินัมได้นะคะ ลายแพลตินัมอะเนาะ ตำหนิตรงนี้นะคะ แจ้งก่อนนะคะ ขอคนรับได้นะจ๊ะ นี่เลย เนี่ย อันเนี้ยดู คือหลังใบดอทแบบสวยมากนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ต้นที่2สวยไม่แพ้กันเลยนะคะ สวยไม่แพ้ต้นที่1เลยนี่เห็นไหม ใบนี้กำลังกลางนะคะ ตอนมาอยู่กับกิฟ <laughs> ตอนมายังเป็นหลอดอยู่เลยนะ ไปผ่านไปแบบ 3-4 วันเองอะกลางแล้ว แล้วลายก็คือสวยมากนะคะ โชว์หลังใบหน่อยลูก อ่ะ เออ เลิศนะคะ เห็นไหม เนี่ย ด่างแบบหลังใบก็คือด่างสุดยอดนะคะ ต้นที่2นะคะ มาต่อมานะคะ กระถางที่3นะคะ กระถางนี้แบบ ทั้งใบเลยนะคะ เห็นไหมนะคะ แบบเกือบฮาล์ฟเลยเนาะ ติดตรงนี้นิดเดียวแต่ไม่เป็นไรนะคะ น้องก็สวยเหมือนกันนะคะ สวยมากด้วยนะจ๊ะ บอกเลยนะ อ่ะ ใครชอบกระถางนี้นะคะ กระถางที่3นะคะ โทรมาก่อนได้ก่อนนะคะ บอกเลยเพราะฉะนั้นนะคะ ดูแล้วอย่าช้านะคะ อย่าคิดนานนะ เพราะว่าต้นไม้สวยๆจะมีลูกค้าโทรมาจองกันเร็วมากนะคะ บางคนดูคลิปยังไม่จบเลย โทรมาจองแล้วนะคะ น้องกิฟเก็บไว้พี่ก่อน เดี๋ยวพี่ดูคลิปต่ออะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ มานะคะ ส่วนใครที่แบบ ชอบต้นไหนนะคะ แบบอยากให้กิฟเก็บไว้ให้อะแต่ขอให้รับจริงๆนะก็โทรมาจองได้นะคะ เห็นไหม สวยมากนะคะ หลังใบก็คือด่างสวยมากนะคะ ต้นที่3 3ปะ1 2 3 4อ่ะ ต้นที่4นะคะ อ่ะ โอเคนะคะ ดูใบที่1นะคะ ใบที่2ใบเร็วๆหน่อยนะ ฝนจะตกนะคะ ฟังให้ทัน <laughs> ใบที่3นะคะ ใบที่4แล้วก็หลอดกำลังกลาง หลอดใบที่5หลอดกำลังกลาง พรุ่งนี้น่าจะกางเต็มใบให้เห็นนะคะ อ่ะ หลังใบบ้างนะคะ หลังใบเลิศนะ งานดีนะจ๊ะ บอกเลยจ้ะ นะคะอ่ะ ทุกต้นนะคะ750บาทราคาเดียวเลยนะคะ ทุกต้น750บาทราคาเดียวนะคะสำหรับคุณไทคอนนะคะนะ ทั้งหมดมี4ต้นนะคะ ต้นสุดท้ายเมื่อกี้ต้นที่4นะคะ ต่อมานะคะ มา อันนี้เป็น ทีเด็ดประจำร้านของกิฟนะคะ ได้มาเท่าไหร่ไม่เคยพอขายนะ กิฟจำได้ว่าน่าจะขายแบบเกือบ100ต้นแล้วแหละนะ ต้นสำหรับ คนนี้นะคะ เดี๋ยวคิดชื่อเขาก่อน เดลีด่างจักรพรรดินะคะ เดลีจักรพรรดิด่างมิ้น จะรีบไปไหน รีบสิฝนจะตกแล้วนะคะ259บาทนะคะ290วันนี้กิฟลดให้แล้วนะคะ ใครที่ชอบขอส่วนลดกิฟนี่เห็นไหมไม่ต้องต่อนะคะ กิฟจะลดให้เองเลย อัตโนมัติมากนะคะ อึ๊บ นะ อ่ะนะคะ มา กระถางที่2นะคะ259บาททุกกระถางนะคะ กระถางที่3นะคะ อันนี้ สียังไม่ออกเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวรอลุ้นก่อนนะคะ แต่ต้นอื่นแบบกลางมาสวยมากนะคะ ถ้าใครที่โทรมานะคะ กิ๊บก็จะคัดสวยๆไปให้ก่อนนะ อันไหนที่แบบว่าดูแววแบบยังไม่สวยยังไม่ปังก็เดี๋ยวจะเอาไว้เลี้ยงก่อนนะคะ ดูลายของเขาก่อน เนี่ย อันนี้นะคะ สวยมากนะคะ 250 บาทนะคะ 500 600 กิ๊บไม่ขายนะคะ กิ๊บให้ราคานี้ คือใครอยากเอาไปต่อก็คือไปต่อได้เลยนะคะ ขายสัก นิดๆหน่อยๆบวกกำไรเพิ่มนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลานางโตมาต้นนี้สวยมากจริงๆนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ลูกรักนะ คือแบบ แต่คือพอบอกว่าลูกรักนางไม่ไปเลยนะ ไม่มีใครชอบเลยนะ <laughs> แต่นางแบบนางสวยมาก แต่นางจะเล็กหน่อยนะ คือต้นก็จะโตค่อนข้างช้า ด่างก็ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้ถ้ายังคลิปนี้ไม่ไป จะจับเปลี่ยนกระถางแล้ว จะแยกแล้วนะคะ <laughs> แยกเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เดลี่โดมิโนนะคะ 239 บาท ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ 239 บาท ส่วนใครที่แบบว่า น้องกิฟชอบแบบต้นใหญ่ จัดต้นใหญ่มาให้แม่ดีกว่านะคะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะเอาต้นใหญ่ๆไปเลยค่ะคุณแม่ขานะคะ เอาไปแยกนะคะเนาะ ได้เลยนะ ได้หลายกระถางด้วยนะคะ คิดว่าไม่ต่ำกว่า 5 กระถางนะสำหรับเดลี่โดมิโนนะคะสวยๆเลิศๆปังๆนะคะ ต่อมานะคะ ปะการังสายรุ้งนะคะ กิฟมีอยู่ 3 กระถาง สวยปังแบบนี้เลยนะคะ กอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ กิฟให้ราคาน่ารักนะคะ เอาไป 200 บาท ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ 200 บาท ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยจ้า สำหรับปะการังสายรุ้งนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้ของเล่นใหม่นะคะ เพิ่งได้มาวันนี้นะคะ สำหรับคนนี้นะคะ เดี๋ยวคิดชื่อเขาก่อนแป๊บนึงนะคะ อะไรนะ เดี๋ยว เสน่ห์จันแดงอินโดนะคะ คือใบใหญ่มากนะ เดี๋ยวกิฟวัดให้ดูกับฝ่ามือกิฟนะ คือแบบ ใหญ่กว่าฝ่ามือนะคะ ใบใหญ่มากนะคะ แต่ว่า2ต้นนี้มันเป็นต้นที่มีตำหนินะคะ กิฟก็จะแจ้งตำหนิเลยเห็นไหม 1 2 นะคะ แต่ว่า ตำหนิไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ตำหนิไม่ได้น่าเกลียดเลยนะคะทำไมมันมืด เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ โอเคมาต่อค่ะ <laughs> นะ นี่ตำหนินะคะ แค่นี้เองนะ ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ เดี๋ยว เพราะเวลาน้องจะโตกว่านี้อีกนะคะ ก็ ขอคนที่รับตำหนิเขาได้นะคะ กระถางนี้น้องมีลูกติดมา1ต้นนะคะ เห็นไหมนะคะ นะคะ กิฟได้มาราคาไม่แพง กิฟก็จะให้ราคาน่ารักนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาขายกันอยู่ 690 นะคะ เห็นเขาไลฟ์สดเมื่อวานก็ 600 กว่านะคะ อันนี้กิฟให้ราคานี้นะคะ เอาไปราคา 400 บาทนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีนะคะ สำหรับ เดี๋ยวนะ <laughs> เสน่ห์จันแดงอินโดนะคะ นางสวยมากเลยนะคะ ให้ดู เสน่ห์จันแดงอินโดนะคะ ขอคนรับตำหนิได้นะจ๊ะ ต่อมาต้นที่2นะคะ ต้นนี้ ก็มีลูกติดนะคะ เห็นไหม1ต้นนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ปึ๊บ นะคะ เสน่ห์จันแดงอินโดนะคะ ให้ดูนะคะ 400 บาทส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะคะ ราคาดีดีนะคะ ใครชอบก็จัดไปเลยนะคะ กิฟเชื่อว่าหลายท่านยังน่าจะยังไม่มีนะคะ หรือว่าใครมีแล้วก็มีอีกได้นะคะ ราคานี้น่ารักมาก ต่อมานะคะ โจปีไอนะคะ โจปีไอนะคะ ต้นนี้นะคะกิมให้ราคาน่ารักนะคะ129 บาทนะคะ129 บาทนะคะ มีอยู่2กระถางนะคะ ราคา129นะคะ ไปเร็วหน่อยนะ อ่ะต่อมานะคะ อันนี้ขยับราคาขึ้นมาอีกนิดนึง ฟอร์มนี้เขาขายกัน250นะ แต่กิมให้ราคานี้นะคะ169 บาทนะคะ มีลูก